พิกัดน้ำหนักกันที่106 ปอนด์ครับ คะแนน3ท่านอารันนุชกลางธีรวุฒิศรีละครและธงชัยทองเสวกสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับเอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ47-50นะครับจากดอนชัยทาธิธงชัยทองเสวกและพงษ์พัฒน์ว่องไว ต่อยของญี่ปุ่นวันนั้นอีกทรงเลยญี่ปุ่นเดินเข้าหา ไอ้นี่ก็ ก็ไป
ไทยแดงตรงเมื่อกี้นะ
อยู่ที่ไอ้เหี้ยนี่หนี
เจอฝีมือไปเป็นเลย อ้าวยกแรกครับคู่ที่2ช่วงที่2นะครับ มุมแดงนี่สมอเงินลูกศิษย์ของเสยะเมืองชนนอนุวัฒน์ยิมครับ ส่วนน้ำเงินนี่ยอดฟ้าศิษย์วัดสาแก้วครับ ชื่อวัดสาแก้วแต่ว่าอยู่ที่อ่างทองนะครับ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีค่ายมวยแหละครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนที่ เป็นเด็กกำพร้าครับ ก็ต้องใช้มวยไทยแหละครับ แล้วการศึกษาเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับ
ดูแล้วสมอเงินนี่จะได้เก๋าได้กระดูกนะครับค่อยๆขยับเข้าไปยืนมวยสวยด้วยนะครับ มาดูว่าฝ่ายน้ำเงินยอดฟ้าก็ จะหนักแรงนะครับตรงนี้นี่เตี้ยล่ำตันเหลือเกินนะครับแต่ความเป็นมวยนี่ดูว่าฝ่ายแดงได้เปรียบแน่ครับ
ครับ เรื่องของความเป็นมวยไทยนะครับ มุมแดงนี่ดูได้เปรียบอย่างที่พี่อารีว่าครับแล้วก็เรื่องของกำปั้นเองก็ไม่ธรรมดานะครับรายนี้นี่เสียยะเมืองชนนี่ไปสอดส่องมาเลยนะครับ ตอนแรกนี่มาจากมวยสากลสมัครเล่นก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมในเรื่องของมวยไทยครับเอาหมัด 1-2 พยายามทิ้งไปครับสมอเงิน หมัดขวาครับ ล้วงลำตัวมา ยอดฟ้า ก็ยกแรกยัง ไม่เร่งทั้งคู่นะครับ ไม่ได้ก็ไม่ยอมให้เสียเลยครับ ขยับมาไม่มีจังหวะก็ไม่ออกครับ จับได้เตะขวาคืนครับสมอเงิน หมัด 1-2 แล้วเตะขวาครับสมอเงินครับจงไปปลายนะครับ หมดยกที่ 2ครับ มุมแดงนี่สมอเงินนะครับ น้ำเงินนี่ยอดฟ้าครับ ถีบไว้ก่อนครับสมอเงินครับ ยอดฟ้าก็ขยับเข้ามาครับ เล็งออกไม่ออกครับยังไม่ออกครับ <laughs> กรรมการบอกยก 2แล้วครับ ออกกันหน่อยแล้วครับ เตะขวาเจาะล่างเอาเจอล้วงลำตัวขึ้นมาครับ แข้งขวายอดฟ้าเจอแข้งขวาของสมอเงินโต้ ถีบไว้ก่อนครับ เดินขยับเข้ามาใหม่ครับ อ้าวแข้งเจอเตะคืนมา จังหวะทอนคืนดูแหมจะแรงกว่าจังหวะที่ ทำไปครับแข้งขวาหมัดขวาครับหมัดขวาหมัดขวาอ้าวเน้นๆแล้วครับเกร็งมาเน้นๆแล้วครับเริ่มจะเดือดขึ้นตามลำดับ
นี่แหละครับ ต้องเล่นลูกหนักแรงเนี่ยแหละครับเข้าไปขยับไปเรื่อยโอ้เปียดโอ้ขวาเอาแล้วขวาอีกแล้วดูนะครับโอ้ไม่ยอมนะครับ ฝ่ายแดงสมอเงินก็มีหมัดขวานี่คอยบวกอยู่เหมือนกันเอาละครับคู่นี้ใครพลาดโดนจังๆนี่มีสิทธิ์ลงเปได้นี่แหละครับโอ้โหอาศัยลูกแรงดูแลกันนะครับใกล้ๆนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ครับ
หมัดของใครแม่นกว่าดีกว่า หมัดของใครหมัดของใครกระแทกไปครับ กระแทกมาเอาเจอแข้ง หมัด 1-2 ต่อยขวาคืนต่อยขวาครับ ยอดฟ้าพยายามสอดในไว้สอดใน เด้งขวาไปครับสมอเงินกระแทงสู้
เอาละครับตรงนี้นี่สนุกแล้วนะครับท้าดวลเลยนะครับยอดฟ้าไม่สนแล้วครับเหลี่ยมเชิงจะเป็นรองแต่เล่นลูกหนัก สมอเงินชกในเกมตั้งรับอ้าวเริ่มจะหลุดจะหลวมนะครับขยับเข้าไป ยอดฟ้า เรียกว่ายกนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ
เนี่ยบทพอมีจังหวะต่อยหมัดบทวงในแกก็เอาเลยครับยอดฟ้าครับ แต่สมอเงินเองก็มี ตั้งโต้ตีโต้สวยๆครับ เตะไม่ถึงเอาอีกขวาคืนก็ไม่ถึงครับ
เอาละครับดูว่าจะแผ่วลงไปเลยนะครับสมอเงินนี่พอโดนเบียดหนักๆยอดฟ้าได้ใจแล้วครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3
มาครับความเข้มข้นมันเริ่ม เห็นภาพชัดๆตั้งแต่ยกที่2แล้วนะครับยก3มาลุยกันต่อ ต่อยเข้าไปต่อยคืนครับ นับไม่นับน็อกไม่น็อกครับออกกันแบบนี้ครับแหมเก็บไว้ตรงนี้นี่เองครับเตะซ้ายคืน เด้งไปขวาเด้งไปทีนึงเอาจังหวะบิดมาเหลี่ยมสุดท้ายได้ครับสมอเงิน
โอ้ยอดฟ้านี่ประเภทเชิงไม่สนนะครับชนอย่างเดียวนะครับนี่นะครับโดนเข้าไปสมอเงินเอาสมอเงินก็พยายามจะบวกเหมือนกันวงในนี่ปล้ำตีแล้วก็ได้เหลี่ยมหักนะครับ
มาครับแลกกันต่อครับ มีชำเลืองมองนิดนึงครับ เสียบเข้าไป เด้งเข้าไปอ้าวสมอเงินพยายามเสียบคืนครับ โอ้โหล่อซะแหม่ เชือกที่เวทีนี่หลุดไปเลยครับ อ้าวตีไป วงในเด้งแล้วพยายามตีคืนครับเข่าขวาของ ยอดฟ้า
ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสมอเงินนี่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเดินวงในจับ ในนี่ถือว่าโอเคนะครับเอาตีตีไปเรื่อยยอดฟ้าก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับไม่ยอมเหมือนกันโอ้เกมการชกถือว่าสู้กันสนุกเลยนะครับ
เดินเข้าหาครับสมอเงิน เสียบเข้าไปก่อนเลยครับแทงขวาแทงเข่าขวาไป บิดมาตีคืนบ้างครับ ตีคืนอีกทีหนึ่งครับอ้าว สมอเงินขยับ ถีบไปก่อน ยอดฟ้าต่อยลำตัวมา วงในครับ แทงเข้าไปครับยอดฟ้า
เริ่มจะได้ใจหรือเปล่านะครับสมอเงินทีมงานนี่สั่งให้เดินอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำใน ดูว่ายอดฟ้าก็มีหมัดนี่นะครับคอยบวกอยู่ถือว่าอันตรายนะครับสมอเงินจะประมาทไม่ได้นะครับเดินเดินขยับเข้าไปแบบนี้นี่โดนบวกตลอดเอาวงในจับตี โอ้โหโดนพลิกเหลี่ยมลงไปอีก เริ่มจะเอามือยันพื้นขึ้นแล้วนะครับเอานะครับจะหมดหรือเปล่านะครับสมอเงินโดนเข้าไปชุดนี้เบียดเบียดโอ้ยอดฟ้านี่มาเป็นชุดเลยนะครับเวลาเข้าเบรกนี่มาไม่สนใจใครแล้วนะครับไปอย่างเดียว
อาศัยลูกแข็งแรงเลยครับ ยอดฟ้าอาศัยลูกแข็งแรงเลยครับ สมอเงินยังไงยังไงยังไงโอ้ยแม่ไปกึกกึกกักกักกับปัดเจอกำปั้นเข้าไปแหละ วงในเสียบครับตีคืน ในต่อในบิดมาบิดมาแล้วเสียบ เด้งเข้าไปหมดยกที่3ครับ
สมอเงินโดนเบียดหนักๆเข้าไปในยกที่3นั่นทำท่าจะยุบจะย่นเอายกนี้ออกมานี่จะชิงเดินแต่ยอดฟ้าก็เล่นของหนักๆนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดเอามาดูกันที่วงในเบียดปล้ำพอปล้ำในได้นี่ก็เริ่มจะ มีเสียงเชียร์เหมือนกันนะครับแต่ทำได้ไม่ต่อเนื่องเป็นทางยอดฟ้าที่ล็อกไปได้ดีกว่าอีกครับตอนนี้
หมัดขวาเจอแข้งหมัดขวาต่อยเข้าไปครับ ยอดฟ้า วัดกันที่ความทนทานความแข็งแรงนะครับแบบนี้ครับ เด้งเข้าไปครับยอดฟ้า สมอเงินขยับเข้ามาครับ เตะไปก็โดนเตะคืนนะครับสมอเงิน ทีนี้คิดเลยครับต้องหยุดคิดเลยครับ แข้งขวาเจอแข้งซ้ายคืนโต้คืนด้วยขวาเบิ้ลไปเจอซ้ายมา วงในพยายามชิงตีก่อนเด้งก่อนนะครับ ยอดฟ้าครับ
มาดูว่ายอดฟ้าเองนี่โอ้ทำได้ดีหนักๆทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าถอยเมื่อไหร่ดีโอ้โหจะเดินเดินเลยนะครับ
เด้งเข้าไปครับยอดฟ้าเด้งเข้าไปเอาเสียบเข้าไป
ค่อยๆ
เอา ขยับเข้าใกล้ๆครับอย่าให้ห่างครับ คือแหมพอโดนหนักๆโดนแรงๆปุ๊บทำให้ความกระชุ่มกระชวยของสมอเงินนะครับ ดูว่าเหือดหายไปแล้วครับแล้วดูครับ จังหวะทำจังหวะออกกลายเป็นแบบว่าแหมการตัดสินใจอะครับ แข้งขวาดักไว้ครับ โดนหมัดขวาตีขวามาของยอดฟ้า
พูดถึงสมอเงินนี่อาวุธมวยก็ดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าโดนต่อโดนพอปะทะไปแล้วเนี่ยครับออกอาการยุบอาการย่น แล้วก็ ทำให้ยอดฟ้านั้นชกด้วยความสบายใจนะครับ คอยบังคอยโต้เถียงเอาไว้ตลอดนะครับมาดูกันว่า จะมีทีเด็ดอย่างไรนะครับสมอเงินทีมงานก็สั่งให้เดินอย่างเดียวแต่เดินเข้าไปก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับช่วงนี้
กากลัวๆแล้วล่ะครับแบบนี้ครับ อีกใจนึงก็อยากจะสู้ครับอีกใจนึงก็แบบ โดนเจ็บๆไปเยอะครับหมดยกที่4ครับ
สั่งเดินอย่างเดียวต้นยกโอ้โหดูเอาครับสาวหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับดูว่ายอดฟ้าเองก็ล็อกเอาไว้ก่อนไม่ประมาทชกละเอียดนะครับหมัดก็มีบวกด้วย ต้นนี่ดูว่าจัดช้านะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนกันไปแล้วนี่จัดจ้านเลยครับโอ้ออกได้ครบเครื่องด้วยครับอาวุธมวย
หมัดอย่างเดียวแล้วฮะตอนนี้สมอเงิน ถึงจะพลิกเกมได้ครับยกที่5
พยายามเดินต่อยแล้วครับ หาช่องอยู่เอาเจอแข้งครับ ช้าปุ๊บเจอแข้งครับ แข้งเอาเจอเอาหมัดคืนไปเอา นี่ครับ คือตอนนี้เนี่ย <laughs> คือใจอยากจะทำครับแต่ว่า มันก็กล้ากลัวๆเหมือนกันแหละครับบางทีครับ โดนเข้าไปเยอะๆสะสมไปก่อนหน้านี้ครับต่อยไม่ต่อยครับสมอเงิน
เดี๋ยว เอาเลยครับเรียกว่าโชว์เลยนะครับแสดงเก๋าเลยนะครับขยับออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็ ชกในเกมตั้งรับคุมเกมเอาไว้ได้หมดแล้วนะครับสมอเงินก็ยังไม่ยอมนะครับพยายามจะเดินเบียดต่อยหมัดเหมือนกันเข้าไปกระโดดล็อกเอาไว้ก่อนเผาเวลาไปเรื่อยครับ
เดินเข้าไปก็จริงนะครับแต่ว่า ดูแบบ จังหวะก็แหม แบ่งรับแบ่งสู้หน่อยนะครับ <laughs> แต่ก็ยังพยายามหาจังหวะต่อยนะครับ สมอเงิน ขยับเข้าไปครับสมอเงินครับ โจทย์เดียวคือกำปั้นแหละครับ
ตอนนี้ก็ดูว่ายอดฟ้าคุมเกมได้แล้วฮะ สมอเงินก็ขยับเข้าไปหมัดอย่างเดียว ปลายยกแล้ว ต่อยหมัด
โอ้โหล็อกคาเอาไว้เลยนะครับ ดูว่าเกมบนเวทีนี่ จะสงบหรือเปล่านะครับก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับทีมงานนั้นสั่งเดินต่อยอย่างเดียว ดูนะครับเบียดเข้าไปเอา หมัดเคลื่องขวายต้องมาแล้วนะครับ นี่นะครับเบียดเข้าไปเรื่อย พออาวุธอื่นนะดูจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ โค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับเหตุการณ์นะครับสงครามบนเวที สงบลงไปแล้วแหละครับโอ้ เรียกว่าก็ถือว่าสู้กันสนุกแล้วครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
น้ำเงินครับชนะไปครับ